เช้าวันดีเริ่มต้นด้วยการวิ่ง มาร่วมสร้างสุขภาพดี และความทรงจำดีๆ ไปด้วยกัน ขอเชิญชวนทุกคนมาเป็นไกด์รันเนอร์เพื่อเป็นพลังนำทางให้คนตาบอดได้ออกวิ่งอย่างมั่นใจ คุณเคยอยากวิ่งเพื่อใครสักคนไหม ครั้งนี้เพียงแค่คุณจับเชือกเส้นเดียว ก็อาจเปลี่ยนความรู้สึกของคนหนึ่งคนไปตลอดการวิ่ง ไกด์รันเนอร์ไม่ต้องเร็วที่สุด แต่พร้อมก้าวไปด้วยกัน พร้อมบอกทาง พร้อมส่งกำลังใจ และพร้อมทำให้คำว่า ไปต่อด้วยกันเป็นจริงได้ ถ้าคุณอยากสร้างประสบการณ์ที่มีความหมาย และอยากเป็นเหตุผลที่ทำให้ใครสักคนวิ่งจบเส้นชัยด้วยรอยยิ้ม มาเป็นส่วนหนึ่งการวิ่งครั้งนี้กันครับ มาร่วมเดินวิ่งการกุศล เด่นชัยมินิมาราธอน สองพันยี่สิบห้า เพื่อการศึกษาเด็กตาบอด จัดโดยโรงเรียนสอนคนตาบอดสันติจินตนาจังหวัดแพร่ วันแข่งขัน วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จุดเริ่มต้นหน้าสถานีรถไฟเด่นชัย อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ รายได้เพื่อการสนับสนุนการศึกษา และพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กตาบอด ในการจัดซื้อจัดหาอุปกรณ์ ครุภัณฑ์ และการจัดกระบวนการเรียนรู้สำหรับเด็กตาบอด เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมหรือยังสำหรับสนามแห่งพลังมินิมาราธอนนี้ แค่เริ่มก้าวก็ใกล้เส้นชัยกว่าเดิม